เตียวหุย นักรบใจร้อนที่พลาดพลั้งจนเสียชีวิต ในบรรดาพี่น้องสวนดอกท้อ เล่าปี่คือผู้นำ กวนอูคือผู้ภักดี และเตียวหุยคือพลังแห่งความกล้าหาญที่คอยปกป้องทั้งสอง เขาคือยอดนักรบที่มีเสียงตะโกนทำศัตรูแตกพ่าย แต่ความใจร้อนและอารมณ์รุนแรงก็กลายเป็นจุดจบของชีวิตเขาเอง จุดเริ่มต้นและการสาบาน เตียวหุยเดิมเป็นชาวบ้านธรรมดา ขายหมู ขายสุรา แต่มีนิสัยตรงไปตรงมาและกล้าหาญ เมื่อได้พบเล่าปี่และกวนอู ทั้งสามสาบานเป็นพี่น้องที่สวนดอกท้อ สัญญาจะร่วมเป็นร่วมตาย ตั้งแต่นั้นมาเตียวหุยก็เป็นเหมือนกำแพงเหล็กที่คอยปกป้องเล่าปี่ วีรกรรมแห่งสะพานเตียงปัน หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อเสียงของเตียวหุยก้องไปทั่ว คือศึกที่สะพานเตียงปัน เขานำทัพทวงเวลาเพื่อให้เล่าปี่และชาวบ้านอพยพหนี ท่ามกลางกองทัพศัตรูนับหมื่น เพียงเสียงตะโกนและท่าทางดุดันของเตียวหุย ก็ทำให้ทัพศัตรูลังเลและถอยหนี นี่คือตัวอย่างของนักรบที่ใจถึงจนศัตรูหวั่นเกรง จุดอ่อนที่แก้ไม่หาย แม้จะกล้าหาญแต่เตียวหุยมีนิสัยใจร้อน มักเมาสุราและดุด่าทหารใต้บังคับบัญชาอย่างรุนแรง เขามักทำให้คนรอบข้างหวาดกลัว บางครั้งแม้แต่เล่าปี่และกวนอูก็ยังต้องห้ามปราม ความกล้าหาญบวกกับความรุนแรงกลายเป็นดาบสองคม เมื่อเล่าปี่เสียใจกับการตายของกวนอู เตียวหุยก็รีบเร่งเตรียมทัพเพื่อล้างแค้น เขาโกรธเกรี้ยวจนสั่งประหารทหารที่ทำงานช้า และดุด่าแม่ทัพอย่างไม่ยั้ง ในที่สุดขุนพลใต้บังคับบัญชาที่ทนไม่ไหว ก่อการหักหลังฆ่าเตียวหุยในยามวิกาล นี่คือจุดจบของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่พ่ายแพ้เพราะใจร้อนของตนเอง เตียวหุยเป็นตัวแทนของความกล้าหาญและความภักดี แต่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า อารมณ์ร้อนและการขาดสติสามารถทำลายทุกสิ่งได้ บทเรียนคือ ความกล้าหาญคือจุดแข็ง แต่ต้องมีสติควบคุม การปกครองคนด้วยความหวาดกลัว อาจทำให้ลูกน้องหันมาทำร้ายเราเอง แม้จะยิ่งใหญ่เพียงใด หากไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ ก็ยากจะยืนยาว นี่คือเรื่องราวของเตียวหุย นักรบใจร้อนแห่งสามก๊ก ผู้จากไปอย่างน่าเศร้า